สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โดดเด่นอ่านให้ฟัง จะนำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ EP นี้เป็นตอนที่ 4 ของ Think and Grow Rich คิดให้รวยของคุณนโปเลียนฮิลนะฮะ สุดยอดหนังสือ How to ซึ่งเล่มนี้จะมีทั้งหมด 14 ตอนนะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าท่านฟังครบทั้ง 14 ตอน ท่านจะสามารถนำสิ่งต่างๆ ที่คุณนโปเลียนได้ใช้เวลามากกว่า 25 ปี ในการศึกษาชีวิตของมหาเศรษฐีมากกว่า 500 คน ไปปรับใช้ในชีวิตจนเกิดประโยชน์ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะนี่คือหนังสือเกี่ยวกับความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ โอเคครับ เข้าสู่เนื้อหาในตอนที่ 4 ที่มีชื่อว่าความรู้เฉพาะทางก้าวที่ 4 สู่ความร่ำรวยกันเลยนะครับ ความรู้เฉพาะทางคือประสบการณ์ส่วนตัว หรือสิ่งที่ได้พบเห็น ความรู้มีอยู่ 2 ประเภท คือความรู้ทั่วไปและความรู้เฉพาะทาง ความรู้ทั่วไปนั้นไม่ว่าคุณจะมีมากมายหรือหลากหลายสาขาแค่ไหน ก็มีส่วนช่วยสร้างความมั่งคั่งเพียงนิดเดียว มหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆ รวบรวมครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ทั่วไปในทุกสาขาที่มีปรากฏในอารยธรรมของเรา แต่อาจารย์เหล่านั้นส่วนใหญ่ก็ไม่มีเงินหรือมีเพียงเล็กน้อย เพราะพวกเขามีความเชี่ยวชาญแต่ในการสอนความรู้ แต่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการหรือใช้ความรู้นั้น ความรู้ไม่อาจทำเงินให้คุณ เว้นแต่ว่ามันจะถูกจัดการและส่งผ่านไปสู่แผนการที่ทำได้จริง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างชาญฉลาด ผู้คนหลายล้านคนทั่วโลกไม่เข้าใจความจริงนี้ และสับสนกับความเชื่อผิดๆว่า ความรู้คืออำนาจ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลย ความรู้เป็นเพียงสิ่งที่มีแนวโน้มจะมีอำนาจ โดยจะมีอำนาจก็ต่อเมื่อถูกจัดระเบียบให้เป็นแผนการชัดเจน เพื่อบรรลุเป้าหมายเฉพาะเจาะจงเท่านั้น ส่วนเชื่อมโยงที่ขาดหายไปในการศึกษาทุกระบบ อาจมาจากความล้มเหลวของสถาบันการศึกษา ที่ไม่ได้สอนให้นักเรียนจัดการและนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ และก่อนจะเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองในการเปลี่ยนความสามารถให้เป็นเงินตรา คุณต้องใช้ความรู้เฉพาะทางในเรื่องการบริการ สินค้า หรืองานที่ทำเพื่อแลกกับความมั่งคั่ง บางทีคุณอาจต้องจัดการความรู้เฉพาะทางมากกว่าความสามารถ หรือแนวโน้มที่จะได้ความรู้นั้นมาก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้น คุณอาจแก้ไขจุดอ่อนนี้ด้วยการใช้ผู้เชี่ยวชาญของคุณ แอนดรูว์ คาร์เนกี้ เจ้าของอุตสาหกรรมเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา กล่าวว่า เขาไม่มีความรู้ทางเทคนิคในเรื่องธุรกิจเหล็กแม้แต่น้อย ทั้งยังไม่สนใจใคร่รู้เรื่องเหล็กเลย เพราะความรู้เฉพาะทางในการผลิตและทำการตลาดเหล็กที่มีนั้นได้มาจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญของเขา ระหว่างสงครามโลก หนังสือพิมพ์ในชิคาโกตีพิมพ์บทความและสุนทรพจน์ของเฮนรี่ฟอร์ด ซึ่งช่วงนั้นเขาถูกเรียกว่านักต่อต้านสงครามผู้โง่เขลา เขาไม่พอใจในบทความนั้น และฟ้องร้องผู้เขียนบทความที่หมิ่นประมาทเขา เมื่อคดีขึ้นสู่ศาล ทนายจำเลยของหนังสือพิมพ์ขอให้เขายืนขึ้น เพื่อจะพิสูจน์ให้ลูกขุนทราบว่าเขาโง่เขลาเพียงใด พวกเขาตั้งคำถามมากมายเพื่อจะพิสูจน์ว่าฟอร์ดมีแต่ความรู้เฉพาะทางมากมายเกี่ยวกับอุตสาหกรรมรถยนต์เท่านั้น แต่กลับเป็นผู้โง่เขลาไม่ค่อยมีความรู้รอบตัวเลย ฟอร์ดถูกตั้งคำถามมากมาย เช่น ใครคือเบเนดิกต์ อาร์โน อังกฤษส่งทหารไปรบในสงครามประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกา ในปีค.ศ. 1776 เป็นจำนวนเท่าไหร่ ฟอร์ดตอบไปว่า ผมไม่รู้จำนวนทหารที่ส่งไปรบแน่นอนหรอก แต่เคยได้ยินว่ามันมากกว่าทหารที่เอาชีวิตรอดกลับมามากมายนัก สุดท้ายฟอร์ดก็เบื่อต่อคำถามพวกนี้ เขาชี้ไปที่ทนายที่ถามคำถามเขาแล้วพูดว่า ถ้าผมต้องตอบคำถามโง่ๆให้กับคุณจริงๆแล้วก็ ผมอยากบอกให้คุณรู้ว่าที่โต๊ะทำงานของผมมีปุ่มสำหรับกดเรียกให้ผู้ช่วยของผม ซึ่งสามารถตอบทุกคำถามที่ต้องการเกี่ยวกับธุรกิจที่ผมทุ่มเทความพยายามทั้งหมดที่มีให้ เอาล่ะ คราวนี้คุณพอจะตอบผมได้บ้างหรือไม่ ทำไมผมต้องมานั่งจดจำความรู้ทั่วๆไปเพื่อตอบคำถาม ในเมื่อผมมีคนที่อยู่รอบๆตัว เพื่อคอยให้ความรู้ที่ผมต้องการ คำตอบของฟอร์ดทำให้ทนายถึงกับหน้าหงาย และทุกๆคนในห้องพิจารณาคดีได้ตระหนักว่าฟอร์ดไม่ใช่คนโง่เขลา แต่เป็นคนที่มีการศึกษาอย่างแท้จริง คนที่มีการศึกษาจะรู้ว่าจะไปหาความรู้ได้จากที่ใด และรู้วิธีจัดการกับความรู้นั้น เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ เฮนรี่ฟอร์ดสามารถควบคุมบังคับบัญชาความรู้เฉพาะทางที่เขามี สิ่งเหล่านี้เองทำให้เขาเป็นคนอเมริกันที่ร่ำรวยที่สุดในยุคนั้น ก่อนที่คุณจะสามารถแปรเปลี่ยนปณิธานให้เป็นเงินทองนั้น คุณต้องการความรู้เฉพาะทางในงานบริการ ธุรกิจการค้า หรือความถนัดในวิชาชีพ บางทีคุณจึงมีความจำเป็นที่ต้องเพิ่มความรู้เฉพาะทางให้มากกว่าที่มีอยู่ การจะสั่งสมความมั่งคั่งมหาศาลนั้น ต้องใช้อำนาจที่มาจากการบริหารจัดการความรู้เฉพาะทางอย่างชาญฉลาด กระนั้นผู้สร้างความมั่งคั่งไม่จำเป็นต้องมีความรู้เสียเอง การศึกษาจำเป็นเพื่อสร้างความรู้เฉพาะทาง หลายคนดำเนินชีวิตอย่างทุกข์ระทม เพราะปมด้อยที่ไม่ได้รับการศึกษา แต่คนที่รู้จักจัดการและติดต่อกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ โดยเป็นกลุ่มคนที่มีความรู้ที่เป็นประโยชน์ เพื่อจะสร้างความมั่งคั่ง ก็ไม่ต่างจากคนที่มีการศึกษาสูงๆในกลุ่มนั้นเลย ถ้าทุกข์ใจเพราะปมด้อยที่ไม่มีการศึกษาสูงๆจำไว้ว่าชั่วชีวิตของเอดิสันเขาไปโรงเรียนเพียง3สัปดาห์แต่เขาไม่ได้ขาดแคลนการศึกษาแล้วก็ไม่ได้ตายอย่างคนยากไร้ ส่วนเฮนรี่ฟอร์ดผู้ก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ ได้รับการศึกษาเพียงมัธยมศึกษาปีที่6เท่านั้น แต่เขากลายเป็นนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลในโลกอุตสาหกรรม และคิดค้นวิธีผลิตทางอุตสาหกรรมคราวละมากๆและสายพานวิ่งเร็วสำหรับผลิตรถยนต์ที่สร้างรายได้มหาศาล เมื่อได้ความรู้แล้วความรู้นั้นต้องได้รับการจัดการและนำไปใช้เพื่อจุดประสงค์ที่ชัดเจน ด้วยแผนการที่นำไปปฏิบัติได้จริง ความรู้เฉพาะทางเป็นบริการรูปแบบหนึ่งที่หาได้ง่ายที่สุดและราคาถูกที่สุด ขั้นแรกคุณต้องระบุความรู้เฉพาะทางที่ต้องใช้ รวมถึงจุดประสงค์ของการใช้ความรู้นั้น ส่วนใหญ่แล้วเป้าหมายหลักในชีวิตหรือเป้าหมายที่พยายามทำให้สำเร็จจะบ่งบอกว่าคุณต้องการความรู้เรื่องอะไร เราต้องจัดการความรู้ที่ได้มาและนำไปใช้เพื่อจุดประสงค์ที่ชัดเจนด้วยแผนการที่ปฏิบัติได้จริง ความรู้จะไม่มีคุณค่าถ้านำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ถ้าคุณคิดจะไปเรียนเพิ่มก่อนอื่นให้กำหนดเป้าหมายว่าคุณต้องการความรู้ไปเพื่ออะไร แล้วดูว่าจะหาความรู้นั้นจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ที่ไหน คนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ไม่เคยหยุดแสวงหาความรู้เฉพาะทางที่เกี่ยวข้องกับจุดหมายธุรกิจหรืออาชีพของเขาเลย ในขณะที่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จมีความเชื่อผิดๆว่าการหาความรู้ในชีวิตนั้นสิ้นสุดลงแล้วหลังจบการศึกษาจากโรงเรียน ซึ่งจริงๆแล้ว โรงเรียนมีหน้าที่แค่ทำให้เราเข้าใจวิธีหาความรู้ที่เป็นประโยชน์เท่านั้น ทบทวนประเด็นหลัก 1. ความรู้มีอยู่2ประเภทคือความรู้ทั่วไปและความรู้เฉพาะทาง 2. ความรู้ทั่วไปมีประโยชน์น้อยมากต่อการสร้างความร่ำรวย 3. ความรู้ไม่อาจทำเงินให้คุณ เว้นแต่มันจะถูกจัดการและส่งผ่านไปยังแผนการที่ทำได้จริงเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการสร้างความร่ำรวย 4. สิ่งที่ขาดหายไปในระบบการศึกษาทั่วไปคือวิธีจัดการและใช้ความรู้ที่ได้เรียนให้เป็นประโยชน์ 5. ตัดสินใจว่าคุณต้องใช้ความรู้เฉพาะทางไหนและจะใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร จากนั้นไปหาความรู้จากแหล่งที่น่าเชื่อถือ 6. ความรู้จะไม่มีคุณค่าถ้านำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ 7. คนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามไม่เคยหยุดแสวงหาความรู้เฉพาะทางที่เกี่ยวข้องกับจุดหมายธุรกิจหรืออาชีพของเขาเลย โอเคครับ ตอนที่ 4 ความรู้เฉพาะทางก้าวที่ 4 สู่ความร่ำรวยก็จบลงนะครับ เนื้อหาดีมากๆเลย ส่วนตอนที่ 5 นะครับ จินตนาการก้าวที่ 5 สู่ความร่ำรวย เนื้อหาดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมติดตามนะฮะ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ